สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับวิชานี้นะครับก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นะครับให้นักเรียน นำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง จำนวนนับตัวประกอบหรมและครนขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า หก นะครับการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเนี่ย อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนยังจำคำว่าตัวประกอบได้ไหม ตัวประกอบคืออะไรนะครับอ่ะทบทวนครับตัวประกอบก็คือตัว ที่ นำไปหาร จำนวน นั้นได้เป็นไงครับลงตัวนั่นเองนะครับ การแยกตัวประกอบหลักการของมันก็คือเราจะแยกนะครับ เราจะแยกตัวประกอบโดยให้ตัวประกอบนั้นนะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับ การแยกตัวประกอบเนี่ยมีสองวิธีก็คือ หนึ่ง วิธีการ แยกตัวคูณ วิธีการแยกตัวคูณนะครับ มีหลักการก็คือแยกคู่ตัวคูณของจำนวนนับจนกระทั่งตัวคูณ ทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง แยก ตัวประกอบ ของ สามสิบหก โดย โดยใช้วิธีการแยกตัวคูณนะครับ สามสิบหก อ่า สามสิบหกเนี่ยคืออะไรคูณกับอะไรได้สามสิบหกครับ ครูจะเริ่มจากสองนะครับสองคูณสิบแปดได้สามสิบหก สิบแปดเนี่ยนักเรียนสิบแปด อ่ะ สิบแปดยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหม สิบแปดไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนเฉพาะคืออะไรนะก็คือ หนึ่งและ ตัวของมันเองใช่ไหมเมื่อแยกตัวประกอบเนี่ยมันจะได้หนึ่งและตัวของมันเอง สองเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะว่าแยกตัวประกอบมันจะได้ หนึ่งและตัวของมันเองใช่ไหมก็คือหนึ่งและสองแต่สิบแปดมันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับดังนั้น สิบแปดเนี่ยมันแยกได้อีกนะครับอ่า อะไรคูณกันสองตัวแล้วได้สิบแปดก็คือสองคูณเก้าได้สิบแปดใช่ไหม สองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะสองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะเก้าตัวนี้ล่ะ เป็นจำนวนเฉพาะไหม อ่าเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับดังนั้น อะไรคูณกันสองตัวแล้วได้เก้าอ่าเราก็ดึงสองลงมานะนักเรียน ดึงสองลงมาเลยนะครับคูณอะไรคูณกันสองตัวได้เก้าก็คือสามคูณอะไรครับสามคูณสามได้เก้านะครับอ่าสามคูณสามได้เก้า ทั้งสี่ตัวเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วใช่ไหมครับ อ่า เป็นแล้ว แสดงว่า เราก็ตอบได้นะครับว่าตัวประกอบของ สามสิบหก นะครับ เท่ากับ สอง ขออภัยนะครับ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม อ่า หรือ สามสิบหก เท่ากับ สอง คูณกัน สอง คูณ สอง เราจะได้ว่า สอง ยกกำลัง สอง นะครับ อ่า สอง ยกกำลัง สอง คูณ สาม คูณกัน สอง สอง ครั้ง ก็คือ สาม ยกกำลัง สอง เพราะว่ามันมี สาม สอง ตัวนะครับ ก็ไปเลยเป็นยกกำลัง สอง มี สอง สอง ตัวก็ยกกำลัง สอง นะครับ อ่า โอเค นักเรียนอาจจะงงนะเลขยกกำลังคืออะไรนะครับ เลขยกกำลังเนี่ยก็คือการเปลี่ยนการคูณด้วยจำนวนซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนี่ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของเลข ยกกำสมมุตินะครับ สอง คูณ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  สอง สอง ทุกตัวเนี่ยเป็นสองหมดเลยใช่ไหม อ่า ทุกตัวเป็นสองซ้ำกันนะครับ ดังนั้นฐานมันเนี่ยจะเป็นเลขอะไร เป็นเลขสอง สองคูณกันกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง มันมีอยู่หกตัว ดังนั้น หกเนี่ยเนี่ยจึงเป็นยกกำลังหก เข้าใจไหมครับ อ่า ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม เท่ากับอะไรนะครับ มันเป็นสามทุกตัวเลยใช่ไหม เป็นสามทุกตัวดังนั้นฐานมันจึงเป็นเลขสาม มีสามอยู่กี่ตัว มีสามอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสามอยู่สี่ตัว ดังนั้นสามจึงยกกำลังอะไรครับ ยกกำลังสี่ อ่า ง่ายใช่ไหมครับ ต่อไป ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า คูณ เจ็ด แล้วก็คูณ เจ็ด มี สังเกตไหมมันมีเลขห้ากับเลขเจ็ดใช่ไหม เลขห้าเนี่ยมีสามตัว เลขห้ามีสามตัวฐานของมันอ่าห้า สามตัวเอาห้า สามตัวก่อนนะครับฐานก็คือเลขห้า มีห้า สามตัวก็คือยกกำลังสาม เพราะว่าหนึ่ง สอง สามไง อ่าเป็นห้ายกกำลังสามนะครับต่อไปเจ็ด มีหนึ่ง สอง เจ็ดมีสองตัว อ่า เราก็ใส่คูณนะครับเพราะว่ามันเป็นการคูณเห็นไหมเป็นการคูณทุกตัวเลยนะครับก็ใส่คูณเข้าไป เจ็ดมีสองตัวฐานมันจะเป็นอะไรนะ เป็นห้าหรือเจ็ด เป็นเจ็ดนั่นเองนะครับฐานมันต้องเป็นเจ็ดนะ เจ็ดมีอยู่สองตัวก็เลยยกกำลังสองก็จะได้ว่าสามอ่ะขออภัยครับห้ายกกำลังสามคูณเจ็ดยกกำลังสองอันนี้คือ การยกกำลังนะครับการยกกำลัง อ่า วิธีแรกไปแล้วนะครับเป็นวิธีการแยกตัวคูณ อันไหนที่มันแยกได้นักเรียนก็แยกนะครับแยก อันไหนที่มันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องแยกนะอ่าต่อไปเราจะมาดูวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองจะเป็น วิธีการตั้งหาร วิธีการตั้งหารเนี่ย มีหลักการก็คือนำจำนวนเฉพาะมาหารจำนวนนับที่กำหนด โดย จะต้องหารให้ลงตัวและหารไปเรื่อยๆจนผลหารเป็นจำนวนเฉพาะ แล้วนำตัวหารและผลลัพธ์คูณกัน นี่คือวิธีตั้งหารนะครับการใช้ การใช้วิธีที่สองเนี่ยจะเหมาะกับตัวเลขที่มันเยอะๆตัวตัวเลขที่ต้องการแยกตัวประกอบ ตัวเลขที่มันเป็นหลักร้อยเงี้ยหลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าเป็นหลักสิบเนี่ย หลักสิบอยู่นะครับนักเรียนก็ใช้การ แยกตัวคูณได้แต่ถ้ามันเป็นหลักร้อยหลักพันนักเรียนใช้การตั้งหารเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะครับ แยกตัวประกอบ ของยี่สิบสี่ โดยใช้การตั้งหารนะครับ อ่ายี่สิบสี่นักเรียนก็ตั้งหารสั้นนะครับในที่นี้จะเป็นการตั้งหารสั้น หารสั้น ยี่สิบสี่จำเครื่องหมายหารสั้นได้ไหมก็คือจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ใช่ไหม อ่า เราก็เอาจำนวนเฉพาะมาหารยี่สิบสี่ครูจะใช้สองนะครับ สอง สองอะไรได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสอง ได้ยี่สิบสี่ สอง สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม ต่อไป สิบสองมันยังมันยังสามารถหารได้อีกนะครับ อ่าเอาอะไรดีเอาสองนะครับ สองอ่าสิบสองหารด้วยสองได้เท่าไหร่ ได้หก หกเนี่ยมันยังมีตัวมาหารอีกได้ไหม ได้นะครับ ก็คือเอาสองมาหาร สอง อ่ะ หกหารสองได้สาม สามเนี่ยเป็นจำนวนอะไรแล้ว สามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ สามเป็นจำนวนเฉพาะ นักเรียนก็ไม่ต้องแยกตัวประกอบอีกแล้ว ไม่ต้องหารอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องนำมาหารอีกแล้วนะ อ่า นักเรียนก็จะสามารถตอบได้เลยนะครับ ตอบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ อ่า จำได้ไหม ตัวประกอบก็คือนำอะไร ตัวหารและผลลัพธ์มาคูณกันนะครับ อันนี้คือตัวหารนักเรียน อันนี้เราเรียกว่าตัวหาร อันนี้คืออะไร อันนี้คือผลลัพธ์ ตัวหารและผลลัพธ์นำมาคูณกัน ตัวหารมันมีสองใช่ไหม สองกี่ตัว สองอยู่สามตัว ก็เป็นสองคูณสองคูณสอง เห็นไหม สอง สามตัวนะครับ คูณกับอะไรผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือสาม ดังนั้น นักเรียนจะเขียนในรูปแบบเลขยกกำลังได้ ดังนี้นะครับ สอง มีสามตัว เป็นฐานสองใช่ไหม เพราะเป็นเลขสองซ้ำนะครับ สอง สามตัว ยกกำลังอะไร ยกกำลังสาม คูณกับสาม เนี่ย จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกันนะ สองตัวเนี่ยเนี่ย อันเดียวกันนะครับ แต่เขียนในรูปของเลขยกกำลังเฉยๆสรุปความรู้นะครับ การแยกตัวประกอบเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนจำนวนนับ ให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับ อ่า นี่คือการแยกตัวประกอบ เรามาดูหน้าที่แปด หน้าแปดเนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดที่สามนะครับ การแยกตัวประกอบ ข้อที่หนึ่งใหญ่ การแยกตัวประกอบโดยวิธีการแยกตัวคูณนะครับ อ่า แยกตัวคูณ แยกตัวคูณเราจะทำเหมือนตัวอย่าง ในวิธีการแยกตัวคูณใช่ไหมตัวอย่างอันแรกเลยนะครับ เรามาดูข้อที่สอง ยี่สิบ อะไรคูณกัน สองครั้งแล้วได้ยี่สิบ อ่า หา หาสองจำนวนก่อน ขออภัย อะไรคูณกันสอง สองตัว สองตัวคูณกันแล้วได้ยี่สิบนะครับ ก็คืออะไรคูณอะไร สี่คูณห้า สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่กับห้า อันไหนเป็นจำนวนเฉพาะ อ่า ห้านั่นเองนะครับ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่สี่เนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ สี่เนี่ยยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราสามารถแยกสี่ออกมาได้ใช่ไหม ยี่สิบ เท่ากับ สี่เนี่ยเราจะแยกออกมาได้ว่ายังไงครับ อะไรคูณกันสอง อ่า สองตัวคูณกันได้สี่ คือสองคูณสอง สองคูณสองได้สี่ คูณห้าเราดึงลงมานะครับ สอง สอง ห้า เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังทุกตัวเนี่ย อ่า เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนักเรียนก็ตอบได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ตอบนะครับ ยี่สิบ เท่ากับ อ่า ตอบเป็นเลขไทย ยี่สิบ เท่ากับสอง ยกกำลังอะไร ยกกำลังสอง คูณห้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ ฝึกการใช้เลขยกกำลัง ข้อสาม ข้อสามเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นะครับ อะไรคูณกันสองตัว อ่า เลขสองตัวคูณกันแล้วได้ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สามคูณเก้า ใช่ไหม สามกับเก้า อันไหนเป็นจำนวนเฉพาะ สาม เป็นจำนวนเฉพาะ เก้า เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่นะครับ ดังนั้น เก้า เนี่ยมันจะสามารถแยกได้อีกใช่ไหม อ่า เราก็ดึงลงมา ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม สาม เราก็ดึงลงมาเลย คูณ อะไรคูณกันสองตัวได้เก้า ก็คือ สาม คูณสาม นะครับ เราแยกแล้ว เนี่ย ทุกตัวมันเป็นจำนวนเฉพาะหมด ก็คือ สาม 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 มี สาม อยู่ สาม ตัว จะได้ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลังอะไรครับ สาม ยกกำลัง สาม นั่นเอง อ่า ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลัง สาม หรือจะตอบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ สาม ก็ได้นะครับ ตอบได้สองแบบ อันนี้ก็ ยี่สิบ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ ห้า ก็ได้ ถ้านักเรียนไม่อยากใช้เลขยกกำลังนะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ สี่สิบ เลข สี่สิบ เนี่ย อะไรคูณกันสองตัวแล้วได้ สี่สิบ ก็คือ สี่ คูณ สิบ นั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าทั้ง สี่ และ สิบ เนี่ย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ สี่ เนี่ยเราสามารถแยกออกมาได้อีกใช่ไหม เป็นอะไรคูณอะไรครับ สอง คูณ สอง สอง คูณ สอง เท่ากับ สี่ สอง กับ อ่า สอง กับ สอง อันเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ต่อไปอะไรคูณกันสองตัวได้ ได้ สิบ ก็คือ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ สอง กับ ห้า นี้ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นนักเรียนตอบได้หรือยังครับ อ่า ตอบได้แล้วนะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ สี่สิบ ก็คือ สอง ยกกำลังอะไร หนึ่ง สอง สาม สอง ยกกำลัง สาม นะครับ เพราะว่ามี สอง สาม ตัว คูณกับอะไรครับ คูณ ห้า หรือ สี่สิบ เท่ากับ สองคูณสองคูณสองคูณห้าก็ได้นะ อาจจะตอบได้สองแบบนะครับ ข้อ ห้า หก เจ็ด แปด ให้นักเรียนไปทำเองนะ ให้นักเรียนไปทำเองนะครับ ข้อ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยให้นักเรียนทำเอง ต่อไปเรามาดูข้อสองใหญ่นะครับ หน้าที่เก้า อ่า เปิดมาดูหน้าเก้า แยกตัวประกอบโดยวิธีการตั้งหาร เดี๋ยวครูจะพาทำข้อสาม อ่า ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ก่อนนะครับ เอาเรามาดูข้อสอง หกสิบสี่ อ่า จำ จำได้ไหมนะครับ เป็นการหารสั้นนะ หกสิบสี่ เอาอะไร เอาจำนวนเฉพาะมาหารใช่ไหม จำนวนเฉพาะเรา นี่ หกสิบสี่ มันเป็นเลขคู่ ถ้ามันเป็นเลขคู่แบบนี้นักเรียนสามารถนำสองมาหารได้เลยนะครับ สอง อ่า หกสิบสี่ หารด้วยสองได้ สามสิบสอง ต่อไป เป็นเลขคู่เหมือนกันเลย เลขคู่ อ่า นำอะไรมาหาร นำสองนะครับ สามสิบสอง หารด้วยสองได้ สิบหก เป็นเลขคู่อีกแล้ว นำสองมาหารใช่ไหม สิบหก หารด้วยสองได้ แปด ต่อไป แปด เอาเลขสองมาหารใช่ไหม เพราะว่าแปดเป็นเลขคู่นะครับ แปด หารด้วยสองได้ สี่ สี่ มันยังมีตัวนำมาหารได้อยู่ก็คือเลขอะไร เลขสองนะครับ สี่ หารด้วยสองได้ สอง นี่คือ อ่า นี่คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของมันนะครับ เราก็นำเอาตัวหารและผลลัพธ์มาทำไมกันครับ มาคูณกันนั่นเอง ตัวหารก็คือตัวนี้ใช่ไหม ตัวหารเนี่ย ตัวหาร กับผลลัพธ์ก็คือตัวนี้นะครับ มาทำไงกัน มาคูณกัน ดังนั้น นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่า หกสิบสี่ เท่ากับ สอง มีสองกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณสอง อ่า มีสองอยู่หกตัวใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า หกสิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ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  สอง นำ เรา เรานำมาทำเป็นเลขยกกำลังก็จะได้ สอง ยกกำลังอะไรครับ มีสองอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีสองอยู่หกตัวก็เป็นยกกำลังหก ก็คือ หกสิบสี่ เท่ากับ สอง ยกกำลังหกนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสาม แปดสิบสี่ อ่า มันเป็นเลขอะไร เลขคู่หรือเลขคี่เนี่ย แปดสิบสี่ เนี่ย เป็นเลขคู่ใช่ไหม เป็นเลขคู่เราจะเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรมาหารนะนักเรียน เอาสองมาหารนะครับ เป็นเลขคู่เราจะนำสองมาหาร แปดสิบสี่ หารด้วยสองได้ สี่สิบสอง เป็นเลขคู่เหมือนเดิมเลย ก็นำสองมาหารเหมือนเดิมนะครับ แปดสิบ อ่า สี่สิบสอง สี่สิบสอง หารด้วยสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด อะไรที่มันสามารถหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัวก็มี ก็มีอะไรครับ สาม นั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสาม ได้เจ็ด อ่า ได้เจ็ด สอง สาม อ่า สอง สอง สาม เนี่ย เจ็ด เป็นเลขจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วใช่ไหม มันไม่สามารถหารต่อไปได้อีกแล้วนะครับ เจ็ด เนี่ย มัน มันไม่มีตัวอะไรมาหารมันได้แล้ว นอกจากตัวมันเองใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นเราจึงตอบนะครับ ตอบได้ว่า แปดสิบสี่ เท่ากับอะไรตัวประกอบก็มี สอง ผลลัพธ์ใช่ไหม สอง คูณ สอง คูณ สาม นะครับ แล้วก็คูณ ผลลัพธ์ก็คือคูณ เจ็ด อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นตัวหารนะครับ เป็นตัวหาร ขออภัย อันนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด นะ เนี่ย เอาอันเนี้ย มาคูณกันหมดเลยนะครับ นักเรียนทำ สามารถทำเป็นเลขยกกำลังได้ไหมครับ เลขอะไร เลขสองนั่นเองนะครับ สองมีกี่ตัว มันมีซ้ำกันอยู่สองตัว ดังนั้นเป็นสองยกกำลังสอง ใช่ไหม อ่า คูณ สาม คูณ เจ็ด นะครับ ต่อไป ข้อสี่ ข้อสี่ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์หรือเลขห้า นักเรียนสามารถนำห้ามาหารได้เลยนะครับ เห็นไหม อันนี้มาลงท้ายด้วยเลขศูนย์ใช่ไหม ร้อยห้าสิบ อ่า ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ ตัวสุดท้าย นักเรียนนำห้ามาหาร ร้อยห้าสิบ หารด้วยห้าได้ สามสิบ สามสิบ นี่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ อ่า เรา สามสิบ เนี่ย มันมีเลขอะไรอยู่ข้างหลังนะ เลขศูนย์ใช่ไหม เลขศูนย์นักเรียนก็นำอะไรมาหารนะที่ครูบอก นำห้าใช่ไหมครับ ก็เป็น สามสิบ หารห้า สามสิบ หารห้า เท่ากับ หก หกเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ หกมันยังมีตัวที่นำมาหารได้อีกใช่ไหม ก็คืออะไรครับ นักเรียนจะเอาอะไร เอาสามมาก็ได้นะครับ หรือจะเอาสองมาก็ได้ ในกรณีนี้เราจะเอาสาม หกหารด้วยสามเท่ากับสอง สองเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วนะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คืออะไรครับ คือมีตัวอะไรบ้าง มี ห้า คูณ ห้า คูณ สาม แล้วก็คูณ สอง หรือจะตอบว่า ห้า ยกกำลังอะไรเนี่ย ห้า ยกกำลังสอง คูณ สาม คูณ สอง ครับ โอเค ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หน้าสิบนะครับ หน้าสิบเนี่ย ข้อ ห้า หก เจ็ด แปด ให้นักเรียนทำเองนะ อ่า ทำเอง แล้วก็ส่งครูนะครับ สำหรับการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ